คนโสดสนิท เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ ช่วงนี้เพื่อนสนิทอาจทำตัวแปลกๆ คอยมาหาคอยมาอยู่ใกล้ๆ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ใช่เลย เขาอยากจบความเป็นเพื่อน เปลี่ยนมาเป็นแฟนแล้วค่ะ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณสองคนรักกันแหละ คนอื่นเขาดูออก มีแต่คุณทั้งคู่ที่ดูไม่ออก ไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายคิดยังไง รู้แต่ว่าอยากอยู่ใกล้ๆกันตลอดเวลา แต่ไม่พูดเรื่องพัฒนาความสัมพันธ์สักที ต่างฝ่ายต่างรอให้อีกฝ่ายพูดก่อน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว สิ่งแวดล้อมรอบข้างทำให้ห่างเหินกัน ไม่มีเวลาให้กัน จนเกิดความกังวลหวาดระแวง พอมีเวลาอยู่ด้วยกันจึงตึงๆใส่กัน เพราะความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ แต่ก็ยังอยากใช้เวลาร่วมกัน แม้ไม่ค่อยได้พูดกัน สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้จะแบ่งความรักเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง ก็คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ สาม ก็คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ย คุณจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยค่ะ สำหรับชาวกุมดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระราหู ดาวความรักคือดาวพระอาทิตย์ค่ะ เดือนนี้เนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรก หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม ดาวประจำตัวและดาวความรักกุมกัน อยู่ที่ราศีเมษ ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่ดีค่ะ ภพเรือนสหัชชะ ภพเรือนแห่งเพื่อนฝูง ภพเรือนแห่งการเข้าสังคม การได้พบปะสังสรรค์ หรือว่าการได้เดินทางระยะสั้น ดังนั้นเมื่อดาวความรักกับดาวตัวตนกุมกันเนี่ย แปลว่าก็หนีกันไม่พ้น ตัดกันไม่ขาด ก็จะอยู่วนๆกันได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลานะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ smooth มากนัก เนื่องจากว่าคุณมีดาวพระ มฤตยู แล้วก็มีดาวพระพุธมาอยู่ร่วมตรงนี้ด้วยนะคะ ดาวพระมฤตยูเนี่ยมันก็เป็นดาวแห่งความคิดที่แปลกแยกนะ แล้วก็เป็นดาวแห่งความเขาคือเขาเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมาก่อกวนทำให้คุณทั้งคู่มีความจุกจิกรำคาญใจ มีความหวาดระแวง ดาวพระพุธเนี่ยจริงๆแล้วก็มาจากภพเรือนที่ดีด้วย มาจากภพเรือนปุตตะ แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งคือเสียเป็นมรณะนะคะ มรณะเนี่ยมันทำให้ถึงแม้ว่าตัวคุณจะอยู่ติดกันอยู่ใกล้กัน แต่มันเหมือนมีอะไรมากั้นกลาง มันเหมือนไม่ค่อยได้พูดกัน หรือมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ทำให้ช่วงต้นๆเนี่ยห่างเหินกันไปหน่อยนะ สิ่งแวดล้อมรอบข้างอาจจะทำให้ห่างกัน แต่อาจจะไม่ได้ห่างกายนะ อาจจะตัวติดกันนั่นแหละนะคะ แต่ห่างใจมีเรื่องที่ทำให้เข้าใจผิด มีใครมาทำให้เข้าใจผิด มีอะไรบางอย่างมาแทรกกลางนะ ทำให้อาจจะไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน ไม่ได้คุยกัน แล้วก็ตึงๆใส่กันบ้าง แต่แล้วเนื่องจากดาวอ่ะมันกุมกันนะคะ แล้วก็อยู่ในภพเรือนที่ดีด้วย ทำให้ถึงแม้จะตึงๆใส่กันอย่างไร ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันอย่างไร ก็ยังอยากจะใช้เวลาร่วมกันต่อไปนะ ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะอยู่บ้านเดียวกันนะคะ เอ่อ คนนึงก็อยู่ดูทีวี อีกคนนึงก็อาจจะอ่านหนังสือนะ ถึงแม้ว่าจะทำกันคนละกิจกรรม แต่คุณก็ยังอยากที่จะมาอยู่ห้องเดียวกันนะ นั่งอยู่บนโซฟาเดียวกันเนี่ย อาจจะอยู่กันคนละมุมหน่อยนะคะ ทำกิจกรรมของตัวเองไป แต่ก็ไม่ยอมไปไหนไกลจากกัน แต่มันก็ไม่ได้ค่อยได้พูดกัน ไม่ได้เคลียร์ มีอะไรติดแหนงแคลงใจ ก็ไม่ยอมพูดกันนะคะ ต่างฝ่ายก็ต่างรอให้อีกฝ่ายหนึ่งพูดก่อน ให้อีกฝ่ายหนึ่งเปิดก่อน มีอีโก้อะไรบางอย่างด้วยนะ ดาวมฤตยูเนี่ยเวลามากุมตัวเนี่ยมันจะทำให้มีอีโก้สูง มีทิฏฐิมานะสูง ทำให้รู้สึกว่าฉันไม่พูดก่อนหรอก เดี๋ยวฉันพูดก่อนก็แพ้สิ อะไรอย่างเงี้ย มันจะออกแนวขิงก็ราข่าก็แรงนะคะ แรงทั้งคู่ อีโก้สูงฟอร์มจัดทั้งคู่ แต่ก็รักกัน ก็อยากจะอยู่ด้วยกัน รอให้อีกฝ่ายหนึ่งง้อ หรือรอให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเปิดเรื่องของการพูดเปิดอกก่อน มันก็เลยรอกันไปรอกันมานะคะ แต่ว่ายังไงก็ยังถือว่ายังได้ใช้เวลาร่วมกัน สำหรับคนโสดสนิทการที่ดาวปุตตะนะคะ ดาวพระพุธเนี่ย ดาวแห่งความรักเกิดใหม่ความรักสดใสมาอยู่ในภพเรือนนี้ เป็นภพเรือนแห่งเพื่อน คุณจึงมีโอกาสที่จะได้เจอเจอความรักที่มาจากเพื่อนค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทคุณนะคะ ที่คิดไม่ซื่อ หรืออาจจะไม่ได้สนิทก็ได้ แต่อยู่ในหมู่มวลเพื่อนของคุณนั่นแหละ ที่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมาทำตัวเหมือนอยากจะใกล้ชิดกับคุณมากขึ้นนะคะ มีเวลากับคุณมากขึ้น อยากจะมาทำกิจกรรมกับคุณมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกได้ แต่เนื่องจากเป็นเพื่อนกันมาก่อนไง คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนดีใจกระโดดโลดเต้นอะไรนะ เพราะคุณก็ค่อนข้างหวงแหนความสัมพันธ์ในรูปแบบของเพื่อนเหมือนกัน กลัวว่าจะเสียเพื่อน แล้วคุณก็อาจจะ friend zone เพื่อนคนนี้ไปแล้ว ก็คือว่าอยู่ในกรอบของการเป็นเพื่อนไม่เอาเพื่อนมาเป็นแฟน มีทิฏฐิมานะอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นเพื่อนก็คือเพื่อนสิไม่มาเป็นแฟนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่คุณมีดาวมฤตยูมากุมตัวคุณ ทำให้คุณมีทิฏฐิมานะ แล้วก็มี กฎเกณฑ์อะไรบางอย่างแปลกๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วการที่เอาเพื่อนมาเป็นแฟนอ่ะมันได้นะ เพราะความสัมพันธ์ที่เริ่มมาจากเพื่อนแล้วค่อยมาพัฒนาเป็นแฟนเนี่ยจริงๆเราจะได้รู้จักเขาในทุกแง่มุม รู้จักเขาในแง่มุมของการเป็นเพื่อน รู้จักในแง่มุมของการเป็นคนรัก มันก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่บางคนเขาก็จะมีกฎเกณฑ์ มีเงื่อนไข ซึ่งคุณอาจจะเคยมีหรือไม่มีไม่รู้ แต่เดือนนี้คุณจะมี คุณจะรู้สึกว่าเพื่อนก็อยู่ต้องอยู่ส่วนเพื่อน รักกันแบบเพื่อน ไม่อยากเสียเพื่อน หรืออีกอย่างนึงคุณมันอาจจะไม่ใช่กฎเกณฑ์ แต่คุณอาจจะรักเพื่อนคนนี้มาก เป็นเพื่อนสนิท แล้วคุณรู้สึกว่ากลัวกลัวว่าถ้าความสัมพันธ์มันไปไม่รอด แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราเสียเพื่อนไปด้วย เราไม่อยากเสียเพื่อนคนนี้ไป เราอยากที่จะเก็บความเป็นเพื่อน ความสัมพันธ์แบบนี้เอาไว้ มันอยู่ยาวนานกว่า คุณเชื่อมั่นแบบนั้นในช่วงนี้ ก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะผลักไสเขาไปหน่อยนะ ค่อนข้างที่จะมีสเปซกับเขาอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็ดูจะพยายามที่จะหาเวลามาอยู่ใกล้ๆ หากิจ กิจกรรมที่ให้ได้ทำร่วมกันนะคะ แล้วก็สักพักใหญ่ๆเนี่ยนะ ก็ภายในเดือนนี้แหละ คุณก็อาจจะมีแรงต้านทานไม่ไหว ต้านทานความพยายามของเขาไม่ไหว อาจจะได้จดจบความเป็นเพื่อน แล้วมาเริ่มใหม่เป็นแฟน เป็นคนรักก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวอีโก้หรือว่าตัวเงื่อนไขอะไรบางอย่างของคุณด้วย ว่าตรงนั้นน่ะมันแรงมากพอไหม เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยจะโดนดาวมฤตยูเนี่ยกุมตลอดทั้งเดือนนะคะ ส่วนดาวคนรักเนี่ยเขาจะย้ายออกในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วนะคะ ดังนั้นตอนต้นเนี่ยถ้าเขาก็จะมีอีโก้เหมือนกันมีอะไรเหมือนกันเนี่ยเขาจะคลายลงในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่ตัวคุณอาจจะมีตลอดทั้งเดือนก็อยู่ที่ว่าคุณจะปล่อยวางลดตรงนั้น ไอ้ว่าเป็นเพื่อนแล้วแต่มาเป็นแฟนไม่ได้ พวกทิฏฐิมานะตรงนั้นเนี่ยจะลดได้ไหม ถ้าลดได้เนี่ยคุณก็อาจจะได้เพื่อนมาเป็นแฟนนะคะในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยเมื่อกี้บอกไปว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวความรักกับดาวตัวตนมากุมกันแบบนี้นะคะ มันก็แต่มีดาวมรณะเข้ามาก่อกวนทำให้ก็ใช้เวลาร่วมกัน แต่ว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกัน ไม่ค่อยปรับความเข้าใจกัน เดี๋ยวดาวความรักเนี่ยจะย้ายออกในช่วงครึ่งเดือนหลังไปอยู่ในราศีพฤษภ ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนพันธุนะ ก็จะโดดเด่นสำหรับคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ยนะคะที่มันมีโอกาสได้ทำอะไรให้กระชับความสัมพันธ์มากขึ้นอาจจะพูดกันดีขึ้น แต่สิ่งที่พูดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ติดแหนงแคลงใจ เรื่องที่หวาดระแวงนะ อ่า ก็ยังทำหน้าที่กันต่อไป คุยกันได้ปกติดี แต่ว่าไอ้สิ่งที่เก็บเอาไว้ในใจน่ะ ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่ ไอ้สิ่งที่คลางแคลงสงสัยระแวงกันเนี่ย ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่นะคะ มันมีสิ่งแวดล้อมอะไรบางอย่างแหละที่มาก่อกวนคุณนะ มันเลยทำให้คุณหวาดระแวง แล้วบางทีก็ก่อกวนเขาด้วย อาจจะเป็นความเข้าใจผิด ปัญหาคือไม่พูดกัน ไม่เปิดใจพูดกัน มันก็เลยไม่ได้มีการเคลียร์ตรงนั้น แต่ก็ยังดำเนินกันต่อไปได้นะคะ ตรงนี้มองว่า คุณน่าที่จะไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรนะคะเพราะคุณเลือกที่จะไม่พูดเพราะกลัวทะเลาะบางทีก็มีตรงนี้เหมือนกันนะกลัวพูดแล้วทะเลาะก็เลยเออไม่พูดดีกว่าไม่อยากทะเลาะกันนะคะก็เลยปล่อยให้มันเรื่องนั้นเนี่ยมันจางๆไปแต่จริงๆแล้วมันก็ยังติดอยู่ในหัวใจของคุณทั้งคู่นะไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงคือสิ่งที่หวาดระแวงนั้นน่ะทำจริงๆหรืออาจจะไม่ได้ทำก็ได้แต่สิ่งแวดล้อมพาไปทำให้เข้าใจผิดกันไม่ว่าจะเข้าใจผิดด้วยเข้าใจผิดจริงๆหรือเข้าใจถูกแล้วล่ะแต่ว่า มันจะไม่ได้พูดจะไม่ได้เคลียร์กันในช่วงเดือนนี้นะแต่ยังอยากอยู่ด้วยกันเสมอส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนและเอ้ยขอโทษค่ะคนที่มีคนรักคนคุยแบบไร้สถานะเนี่ย คุณทั้งคู่อ่ะดูว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกันทั้งคู่นะแต่เหมือนฟอร์มจัดเหมือนอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเริ่มก่อนมันก็เลยยังไม่ได้พัฒนาสักทีทั้งๆที่ความรักนี่ก็สุกงอมจนกระทั่งมันปิดความลับไว้ไม่อยู่แล้วอ่ะคนรอบข้างเขาก็ดูออกกันหมดแล้วว่าคุณน่ะรักกันว่าคุณกิ๊กกักกิ๊กกักกันอยู่นะเพียงแต่ว่าตัวของคุณทั้งคู่เองต่างหากที่ยังวางมาดใส่กันอยู่ก็เลยยังไม่ได้พัฒนาสักทีอันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มที่คนโสดสนิทกันเลยนะคะคนโสดชาวกุมดูเหมือนว่าคุณไม่ค่อยอยากจะใส่ใจเรื่องความรักแล้วนะภาพไพ่ตั้งต้นคือเบื่อและเรื่องความรักไอ้ใจอยากมีไหมก็อยากนะแปดถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการที่มันก็ยังมีความรู้สึกว่าเหงาเหงาอยู่นะคะแต่ก็เดินหันหลังให้ถ้วยก็คืออืมก็อยู่ได้อะเหงาก็อยู่ได้อยู่ได้มานานแล้วด้วยนะคะไม่อยากมีความรักแล้วมาทำให้เจ็บปวดหัวใจอาจจะเคยเจ็บปวดหัวใจมาก่อนหรือเหงามาเนิ่นนานจนมีความรู้สึกว่าชินกับมันแล้วแล้วก็มีใครเข้ามากลัวกล้ากล้ากลัวกลัวกับความสัมพันธ์นะคะทีนี้เดือนนี้มันมีภาพไพ่ของสามถ้วยเข้ามาพร้อมกับ judgment judgment คือเนื้อคู่สามถ้วยเนี่ยมันคือเพื่อนดังนั้นบางทีก็ได้เพื่อนเดี๋ยวขอโทษค่ะได้เนื้อคู่ที่มาจากการเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทหรืออาจจะเพื่อนในแวดวงในในแวดล้อมของคุณเนี่ยอาจจะมีใจให้กับคุณนะคะอาจจะมีมานานแล้วก็ได้หรืออาจจะเพิ่งเริ่มมีเพราะเดือนนี้ได้มีกิจกรรมอะไรร่วมกันก็ได้นะคะแต่ดูว่าเพื่อนเนี่ยเขาจะ make a move ก่อนก็คือเขาจะเริ่มเข้ามาพยายามจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณก่อนโดยการที่มาชวนไปทำกิจกรรมเรื่อยๆหรือมาให้เห็นบ่อยๆอยากอยู่ใกล้ๆเสมอทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดปกติมันมากเกินปกติเกินเพื่อนไปหน่อยแล้วมันอยากอยู่ใกล้ๆเราเสมอจนจนเยอะจนเกินจนคุณเริ่มรู้สึกตัวพอคุณรู้สึกตัวเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาเกาะเป็นกำแพงนะคะที่คุณก่อขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่าไม่เอาอะกลัวเสียเพื่อนบ้างละหรือไม่ได้มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ก็กล้ากลัวๆก็ก่อกำแพงขึ้นมาแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกดีที่มีคนที่มาคอยตามคอยห่วงใยคอยเอื้ออาทรคุณก็เลยได้ไพ่สี่ดาบนะคะสี่ดาบก็คือเรื่องของการมามาหายหายคือบางทีคุณก็เปิดรับเขาบางทีคุณก็ปิดคุณก็มีทิ้งช่วงทิ้งช่องว่างเอาไว้ไม่ให้เขาใกล้เกินไปแต่พอเขาจะดูเหมือนจะห่างไปคุณก็ขยับเปิดโอกาสให้เขาเดินเข้าใกล้เข้ามานะมันก็เป็นความสับสนงุนงงของตัวคุณเองว่าจะเอาอย่างไรดี นะกับเพื่อนในทีแรกคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ว่าความเอื้ออาทรของเขาการพยายามมาให้เห็นบ่อยๆเนี่ยมันทำให้คุณเปิดใจใจอ่อนยุบยาบเหมือนกันก็รู้สึกดีนะพอจะปัดป้องเขาไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานิ่งๆเขาหายไปเนี่ยคุณก็คิดถึงแหละนะมันก็เลยทำให้เกิดความกังวลกังวลสับสนนิดหน่อยนะคะว่าจะเอาอย่างไรดีทีนี้ไพ่ต่อมาเนี่ยมันไพ่สิบดาบมันดูเหมือนกับว่าเอ้ยจบดีกว่าความสัมพันธ์นะแต่ว่าพอสิบดาบแล้วเนี่ยมันเหมือนมันมันดันมาก่อเกิดอะไรใหม่ๆสิบดาบคือจบถูกไหมคะแต่ว่าไพ่ที่ต่อมาเนี่ยมันเป็นไพ่ของความหวังใหม่ๆนั่นแปลว่าคุณอาจจะจบเลือกที่จะจบกับความเป็นเพื่อนนะทิ้งอีโก้ทิ้งความกังวลทิ้งความกล้าๆกลัวๆเอาไว้เบื้องหลังแล้วคุณควบคุมมันได้ด้วยไพ่สเตรน ควบคุมความรู้สึกตรงนั้นไม่ให้กล้าขอโทษค่ะไม่ให้กลัวจนเกินไปไม่ให้กังวลจนเกินไปจนทำให้คุณไม่สามารถที่จะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับใครได้ดังนั้นตรงนี้มีโอกาสมากเลยที่คุณจะเปิดใจในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับเพื่อนที่เขาคิดพิเศษกับคุณตรงนี้ได้นะคะแต่มันเป็นการพัฒนาแบบเพิ่งเริ่มนะเนื่องจากว่าไพ่ยังเป็นไพ่เด็กถือเหรียญอยู่เด็กเนี่ยก็คือยังเป็นแปลว่าจุดเริ่มต้นเหรียญนี่คือเป็นความหวังใหม่ๆก็มีจุดเริ่มต้นของความหวังใหม่ๆว่าอาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่าที่จะก่อเกิดการพัฒนาสู่การเป็นคนรักได้ในที่สุดที่เริ่มมาจากการเป็นเพื่อน ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะภาพคุณก็รอคอยภาพเขาก็เก็บความรู้สึกนะคะคุณได้ไพ่เจ็ดเหรียญเขาได้ไพ่ราชินีถ้วยเจ็ดเหรียญคือก็รออ่ะก็เหมือนเราหว่านพืชแล้วเราก็หวังผลตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วเพราะหว่านพืชไปเรียบร้อยแล้วรอให้ผลิดอกออกผลคุณรู้สึกว่าคุณทำมามากพอแล้วในเรื่องของความรักมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้คุณรู้ว่าเขารักคุณแล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แต่ในขณะเดียวกันคุณดันมาเจอคนที่เป็นลักษณะราชินีถ้วยคือเขาไม่ค่อยพูดเขาค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกปากกับใจไม่ค่อยตรงกันแต่ถามว่ารักไหมก็ตอบว่ารักเพราะเป็นราชินีถ้วยแถมมาพร้อมกับไพ่อัศวินถือถ้วยนี่ก็คือเป็นไพ่ความรักเต็มที่เลยเป็นความรักเปี่ยมล้นเลยเพียงแต่ว่าไม่พูดไม่ค่อยแสดงออกนิ่งๆจนคุณดูไม่ออกแล้วคุณก็อยากให้เขาแสดงออกคุณก็หากิจกรรมนะคะอะไรมาทำเนี่ยคุณได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้าก็คือคนที่คึกคักสนุกสนานอยากทำกิจกรรมอยู่ตลอดเวลาอยากจะทำกิจกรรมหรือหานู่นนี่นั่นมาทำเพื่อง้างปากเขาอ่ะให้เขาพูดแต่พอเขาไม่พูดคุณก็เริ่มเหนื่อยเหมือนแบก สิบไม้เท้าเอาไว้ก็เลยคิดว่าเออบางทีก็ไม่เอาละเป็นไพ่เก้าเหรียญดีกว่ายืนนิ่งๆเฉยๆดีกว่ารอนะคะตอนนี้ทุกอย่างมันมีครบหมดแล้วเหลือแค่คำพูดคำเดียวเท่านั้นว่าจะพัฒนาไหมนะก็ไม่พูดคือ เก้าเหรียญเนี่ยอีกหนึ่งเหรียญก็เต็มสิบนะคะดังนั้นคุณมีความรักคุณได้ใจเขามาเขาได้ใจคุณมาครอบครองหัวใจผูกกันแต่ยังหาสถานะไม่ได้คนรอบข้างเขาก็เห็นแล้วล่ะว่าคุณทั้งคู่เนี่ยก็รักกันเพราะว่าความรักนี่มันแสดงออกมาพุ่งใส่หน้าทุกคนเลยเปี่ยมล้นเลยเพียงแต่ว่าคุณสองคนเองต่างหากนะที่ช่วงนี้เนี่ยรีรีรอรอคนนึงก็รออีกคนนึงก็อมพนำเหมือนดอกพิกุลจะร่วงกลัวดอกพิกุลจะร่วงก็เลยไม่ได้พูดสักที ก็เลยทำให้หวาดระแวงกันทั้งคู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันคิดยังไงนะเนื่องจากการที่ไม่พูดกันนะก็เป็นอิทธิพลจากดวงดาวนั่นแหละนะคะที่คุณดันมาเจอกับดาวมรณะนะแต่ว่าการปลด ความสัมพันธ์เนี่ยยังไปกันได้เรื่อยๆนะประคองกันไปได้เรื่อยๆไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้มีการห่างเหินกันไปอยู่ด้วยกันใช้เวลาร่วมกันแต่ไม่พูดคำนั้นสักทีคำนั้นคำที่รอเนี่ยไม่มีใครพูดสักทีอะจริงๆเขาก็รอคุณอยู่เหมือนกันแหละเขาก็รอให้คุณเป็นฝ่ายพูดคุณก็รอเขาอยู่นะคะจบด้วยไพ่สิบถ้วยก็คือวันหนึ่งอะถ้าใครคนใดคนหนึ่งพูดก่อนน่ะอีกคนนึงก็พร้อมอ่ะที่จะพัฒนาแต่เดือนนี้ดูเหมือนอีโก้สูงด้วยกันทั้งคู่ก็ไม่พูดแต่คนรอบข้างอ่ะเขาก็มองว่าคุณเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเริ่มต้นมาเนี่ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักความสัมพันธ์นะคะหรือคุณอาจจะไปทำผิดอะไรแบบเดิมๆทำสิ่งเดิมๆที่เขาไม่ชอบอ่ะแล้วก็ยังทำอีกนะเขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายตรงนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าจริงๆความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมีให้กันเนี่ยถือว่าดีมากนะคุณได้ไพ่ หนึ่งถ้วยเขาได้ไพ่หกถ้วยอันนี้เป็นความรู้สึกที่มีต่อกันที่สวยงามหนึ่งถ้วยก็คือคุณก็ยังเห็นว่าเขาเป็นของขวัญล้ำค่าในชีวิตหกถ้วยก็คือความอบอุ่นความเอื้ออาทรความรู้สึกมีความฟรุ้งฟริ้งในหัวจิตหัวใจนะดังนั้นนี่คือความรู้สึกของคุณทั้งคู่ที่มีให้แก่กันนะมันดีอยู่เพียงแต่ว่ามันมีความเบื่อหน่ายมันมีสิ่งแวดล้อมอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่อาจจะขัดขัดกันหรือว่ามีปัญหาแต่ไม่ยอมพูดกันนะคะทีนี้สถานการณ์เนี่ยที่ดำเนินไปดูว่ามีโอกาสที่จะมีกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็การทำงานหรือการเคยดูแลกันยังไงที่เคยเป็นมามันก็ยังดูแลกันต่อไปเรื่อยๆอยู่นะ ตามลักษณะของไพ่แปดเหรียญนั่นคือความสม่ำเสมอยังดูแลกันสม่ำเสมอยังมีกิจกรรมที่ให้ทำร่วมกันอยู่เรื่อยๆเพียงแต่ว่าอะไรที่มันติดคาใจอยู่เนี่ยมันไม่พูดหรือปัญหาที่เราหึงหวงหวาดระแวงเนี่ยเราไม่พูดขึ้นมาหรือเขาไม่พูดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเขาที่หึงหวงหรือเป็นฝ่ายเรานะคะที่หวาดระแวงนะแต่ว่าไม่พูดตรงนั้นก็เหมือนว่าทำให้ทุกอย่างมันเป็นปกติเพียงแต่ว่าพอมันมีอะไรติดในใจอ่ะมันก็ไม่ไม่ปกติหรอกเพียงแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคือเรามีความหวาดระแวงเขาอยู่ในใจแล้วเราก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกว่ามันมีความตึงๆใส่เขาแล้ว เขาก็อาจจะเอ๊ะเป็นอะไรหรือสถานการณ์กลับกันก็ได้อาจจะเป็นเขามาตึงๆใส่เราเราก็ไม่ได้รู้ตัวเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาว่าตึงๆใส่เรานะมันเป็นความรู้สึกว่าเราทำทุกอย่างไปก็ตามปกติดีนะคะกินข้าวดูหนังทุกอย่างแต่ว่ามันเหมือนมันพูดกันน้อยลงสื่อสารกันน้อยลงแต่กิจกรรมยังทำด้วยกันเหมือนเดิมเป็นปกติทุกอย่างตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องรอดูว่าใครที่จะเริ่มเปิดใจใครที่จะเริ่มพูดก่อนเพราะว่าดูจากคุณทั้งคู่แล้วเนี่ยคุณก็ไม่พูดเขาก็ไม่พูดปากแข็งปากหนักนะคะขิงก็ราคาก็แรงด้วยกันทั้งคู่เลยยังดีที่ไม่ทะเลาะกันยังดีที่ยังทำหน้าที่ให้แก่กันได้อย่างดีอยู่ก็จบด้วยไพ่ราชาถือไม้เท้านะนี่คือไพ่ของคนที่ยังทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ยังอยากที่จะประคองความรักความสัมพันธ์กันต่อไปค่ะก็คงจะต้องรอโอกาสรอเวลาใหม่ๆนะอาจจะต้องรอให้ดาวขยับย้ายจนถึงเวลาที่ปลดอีโก้ปลดความฟอร์มจัดของคุณทั้งคู่ลงนะคะแล้วค่อยหันหน้ามาคุยกันเคลียร์กันในโอกาสหลังก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะเกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะโดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะมีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก นะคะสามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะหรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะเกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะชื่อช่องว่ากอใจนะคะเข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะฝากอุดหนุนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ